ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ตามสืบหาตัวมือระเบิด หน่วยทาร์ก็พบว่าตัวผู้ต้องสงสัยเป็นนักศึกษาที่มีพฤติกรรมต่อต้านรัฐบาลชื่อว่าการีม ซึ่งหลังจากนั้นศรีกานต์ก็สามารถตามไปขัดขวางสิ่งที่การีมจะทำได้ทันเวลา ส่วนการีมและเพื่อนร่วมขบวนการก็ถูกวิสามัญทั้งหมด แต่ความจริงแล้ว พวกเขาไม่ได้เป็นมือระเบิดตามที่ทุกคนคิดไว้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง The Family Man วีรบุรุษเพื่อชาติ EP ที่ 5-6 ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ซาจิตหนึ่งในนักศึกษาที่ถูกตำรวจปล่อยตัวกลับ ในระหว่างทางซาจิตก็ได้พบกับชายคนที่มอบกุญแจให้การีม ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าเฟซันฝากมาทักทาย เขามีงานใหญ่มากๆให้นายทำ นอกจากนี้ชายคนนั้นยังบอกอีกว่า เพื่อไม่ให้ตำรวจจับตาดูซาจิต เพราะระเบิดมอไซค์ที่เขาเพิ่งลงมือไป เฟซันจึงเบี่ยงเบนความสนใจของหน่วยข่าวกรองไปหาการีม โดยการมอบกุญแจกล่องรับของให้เขาใช้ ทางด้านซาจิตเมื่อรู้แบบนั้นเขาก็ไม่ค่อยพอใจ ที่การีมจะต้องมาตายเพื่อให้เขาได้รอด แต่สุดท้ายพวกเขาก็เข้าใจว่าการต่อสู้มันก็ต้องมีผู้เสียสละ หลังจากนั้นทั้งสองก็มาพบกันแบบลับๆ เพื่อคุยกันเรื่องภารกิจซูฟิกา โดยนายพลซาเมียมีคำสั่งให้ซาจิตไปหาชายที่ชื่อว่าบาชา เพื่อเตรียมการลงมือ โดยบาชาก็ได้รออยู่ที่แคว้นแคชเมียร์แล้ว ซึ่งซาจิตเองก็เคยอยู่และมีความทรงจำเลวร้ายที่นั่นด้วย โดยในอดีต พี่ชายของเขาได้เข้าร่วมการชุมนุมอย่างสันติที่แคชเมียร์ แต่สุดท้ายพี่ชายของซาจิตก็ถูกทหารยิงตายอย่างน่าอนาถในขณะเดียวกัน อาซิฟก็ฟื้นจากอาการโคม่าและมีอาการคงที่ แต่ก็ยังต้องรออีกสักพักกว่าเขาจะสามารถพูดได้ ซึ่งอาซิฟก็จะกลายเป็นดั่งกุญแจสำคัญของอินเดีย ที่จะเปิดเผยแผนการลับภารกิจซูฟิกา ส่วนพยาบาลสาวหวานใจของมูซาก็ได้เข้าไปทำแผลให้ตามปกติ ในระหว่างนั้นเธอก็ได้บอกข่าวดีกับมูซาว่า เพื่อนของคุณฟื้นแล้วนะ หลังจากนั้นเธอก็ดูแลมูซาอย่างใกล้ชิด จนทำให้ทั้งคู่เกือบเผลอตัวทำอะไรที่มันเกินเลยลงไปตัดฉากไปที่สีการ เขากำลังถูกสอบสวนความผิด ซึ่งเขาก็ได้ชี้แจงเหตุผลต่างๆ ที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมของการีม และเรื่องที่การีมวางแผนจะโจมตีนักการเมือง อีกทั้งยังมีเรื่องกล่องรับของ ซึ่งสีการก็คาดเดาไว้ว่าการีมอาจถูกจัดฉากให้เป็นมือระเบิด และด้วยเหตุผลดังกล่าว บวกกับผลงานที่สีการเคยทำให้ เบื้องบนจึงจะละเว้นการลงโทษให้สีการในการตัดสินใจทำภารกิจ ส่วนการลงมือยิงก็จะเป็นความผิดของหน่วยฟอร์สวันแต่สีการก็ได้บอกไปว่านี่คือปฏิบัติการของผม ดังนั้นทั้งหมดก็ต้องเป็นความผิดของผม และผมต้องรับผิดชอบ หลังจากนั้นสีการก็ถูกลงโทษโดยการพักงานไม่มีกำหนด แต่ในหัวของเขาก็ยังคงคิดถึงแต่เรื่องการก่อการร้าย คิดถึงแต่เรื่องการสืบสวน ทำให้สีการกระวนกระวายใจมากที่วันๆต้องอยู่แต่ในบ้าน สีการเลยหาอะไรทำ ซึ่งเขาก็ไปเปิดประตูเปิดลิ้นชักทั่วบ้าน เพื่อหาว่าอันไหนพังจะได้ซ่อม ทางด้านหัวหน้าหน่วยก็รู้ดีว่าสีการไม่สามารถทนอยู่เฉยๆได้ เขาจึงสั่งย้ายสีการไปทำงานที่แคว้นแคชเมียร์แทนการถูกพักงาน แต่ถึงอย่างนั้นสีการก็ยังหงุดหงิดที่ไม่ได้ตามสืบหามือระเบิดต่อ อีกทั้งยังรู้สึกผิดต่อผู้เสียชีวิตทำให้ในระหว่างทางไปรับลูกที่โรงเรียน สีการก็ได้บีบแตรด่าคนที่ขับรถไร้มารยาทพร้อมทั้งแจกกล้วยไปตลอดทาง พอกำลังจะขับรถเข้าจอด ก็ได้มีวัยรุ่นเลือดร้อนปาดหน้าเข้ามาแย่งแบบหน้าด้านๆซึ่งสีการในตอนนี้ก็คงไม่สามารถอดทนและยอมได้ เขาจึงเข้าไปด่าและสั่งให้เขารีบถอยออกเดี๋ยวนี้ด้วยความโมโหร้าย ซึ่งวัยรุ่นพวกนั้นก็พูดกับเขาไปว่าไปหาที่จอดอื่นสิลุง โมโหแบบนี้เดี๋ยวความดันก็ขึ้นดอกทันใดนั้นสีการก็ผลักหาเรื่อง พอวัยรุ่นพวกนั้นจะเข้ามารุมต่อย สีการก็สวนกลับไปอย่างโหดทำเอาลูกชายที่เข้ามาเห็นพอดี ตะลึงและงงกับสิ่งที่พ่อทำเป็นอย่างมาก ทางด้านสีการก็แถไปว่าพวกเราแค่เล่นกัน แล้วก็บอกให้วัยรุ่นพวกนั้นยิ้มทักทายให้ลูกชายเชื่อ ซึ่งพวกเขาก็ยอมทำตามเพราะกลัวสีการมากๆ หลังจากนั้นสีการก็ต้องทำตามใจลูกทุกอย่าง อยากกินพิซซ่าก็ซื้อให้ อยากกินไอติมก็รีบพาไปซื้อ เพื่อให้ลูกไม่บอกเรื่องนี้กับแม่และพี่สาวหลังจากนั้นสีการก็โทรไปหาหัวหน้าอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะออกเดินทาง โดยสีการต้องการให้เปิดเผยความจริงว่าการิมและเพื่อนๆไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย แต่หัวหน้าก็บอกว่าถ้าทำแบบนั้น องค์กรจะเสียหายเป็นอย่างมาก และที่สำคัญคือประชาชนจะได้รับผลกระทบนี้ด้วย หลังจากนั้นสีการก็ไปร่วมงานรำลึกถึงผู้เสียชีวิต ซึ่งเขาก็ได้แอบไปบอกแฟนสาวของการิมว่า พวกเขาไม่ใช่ผู้ก่อการร้าย จากนั้นสีการก็ไปดื่มกับ JK และพาชา ซึ่งพวกเขาทั้ง3คนก็ต่างรู้สึกผิดมากไม่แพ้กัน อีกทั้งยังไม่พอใจที่ไม่สามารถเปิดเผยความจริงได้ ตัดฉากไปที่มูซา เขาร้องไห้เสียใจอย่างหนัก จนพยาบาลหวานใจของเขาตกใจ เธอจึงรีบเข้ามาถามว่าเป็นอะไร ปวดแผลเหรอ แผลอักเสบหรือเปล่า แต่มูซาก็บอกว่า ผมเสียใจเพราะผมกำลังจะหายดี ซึ่งถ้าผมหายดีผมก็ต้องไปอยู่ในคุก และไม่ได้เจอคุณอีกหลังจากนั้นพยาบาลสาวก็พยายามพูดปลอบใจมูซาจนสบายใจขึ้น ซึ่งเขาก็จะตอบแทนความหวังดีนี้ด้วยการจูบเธอ แต่เธอก็ได้เดินหนีไป เนื่องจากเธอกลัวคนมาเห็น แต่แล้วเธอก็เดินกลับมาหามูซา ทางด้านมูซาก็เลยเล่าให้ฟังว่า พรุ่งนี้เป็นวันเกิดแม่ของเขา ที่ผ่านมาเขาและแม่ฉลองวันเกิดด้วยกันทุกปี ซึ่งแม่ก็จะทำของโปรดให้กิน แต่ในปีนี้มูซาก็บอกว่าเขาคงไม่ได้ทำแบบนั้น แต่ที่มูซาเสียใจมากที่สุดก็คือการที่ไม่ได้อวยพรวันเกิดให้แม่ และต้องปล่อยให้แม่อยู่คนเดียว เนื่องจากพ่อและน้องสาวของเขาถูกฆ่าตายไปแล้วทางด้านพยาบาลสาวเมื่อเธอได้ยินแบบนั้น เธอก็สงสารและเห็นใจมูซามากๆ เธอจึงตัดสินใจแอบเอาโทรศัพท์ให้เขาโทรไปหาแม่ ซึ่งหลังจากนั้นความเศร้าเสียใจของมูซาก็หายไป สิ่งที่เข้ามาแทนที่คือความรักและความเร่าร้อน ตัดฉากไปที่สีการ เขาเก็บกระเป๋าเตรียมพร้อมออกเดินทางไปแคชเมียร์ โดยมี JK มาช่วยโกหกว่าสีการจะต้องไปฝึกงานตามคำสั่งแต่ซูชีก็ไม่ค่อยจะเชื่อ โดยเธอคิดว่าสีการหนีไปเพราะน้อยใจและไม่พอใจเรื่องที่ทะเลาะกัน ส่วนลูกสาวก็เป็นกังวลเรื่องความสัมพันธ์ของพ่อแม่มากๆ ซึ่งเธอก็ไม่อยากให้พวกท่านเลิกกัน เธอจึงเข้าไปถามพ่อแม่ตรงๆ แต่พวกเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องห่วง พ่อกับแม่ไม่เลิกกันหรอก ในขณะเดียวกันนายพลซาเมียก็โทรไปรายงานเบื้องบนว่าภารกิจซูฟิกากำลังไปได้สวย นักรบของเราคนหนึ่งเดินทางมาถึงแคชเมียร์แล้ว ส่วนอีกคนเขาเพิ่งโทรมาบอกว่ากำลังจะได้ออกจากโรงพยาบาลใน 2-3 วันนี้ทางด้านสีการเมื่อเดินทางไปถึง เขาก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้ว หัวหน้าไม่ได้สั่งย้ายเขาเพียงเพราะเป็นการลงโทษ แต่เป็นการส่งสีการมาตามสืบภารกิจซูฟิก้าแบบลับๆด้วย เนื่องจากทางหน่วยข่าวกรองได้เบาะแสมาว่ากำลังจะมีการเคลื่อนไหวที่แคชเมียร์ซึ่งที่นั่นก็เป็นแคว้นที่ติดกับปากีสถาน ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม ซึ่งชาวแคชเมียร์บางส่วนก็สนับสนุนกลุ่มผู้ก่อการร้าย ทำให้ที่นี่เป็นแหล่งซ่องสุมกองกำลังชั้นยอด รัฐบาลอินเดียจึงส่งกองกำลังทหารมาดูแลควบคุมสถานการณ์ ทำให้แคว้นแคชเมียร์เป็นพื้นที่ที่มีความตึงเครียด และมีความขัดแย้งทางศาสนามากๆตัดฉากกลับไปที่มูซา ในระหว่างที่เขาจับมือกับพยาบาลสาวอย่างเร่าร้อน อยู่ดีๆเขาก็หยุดทำไปซะดื้อๆ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาเป็นห่วงอาซีฟ จากนั้นมูซาก็ลุกขึ้นไปใส่เสื้อผ้า แล้วก็ขอบัตรผ่านประตูของเธอ เพื่อใช้ในการแอบเข้าไปหาอาซีฟ ซึ่งพยาบาลสาวก็ยอมให้เพราะรัก แต่เธอก็ไม่ได้เต็มใจสักเท่าไหร่ เพราะเธอกลัวว่าจะต้องเดือดร้อน ทางด้านมูซาหลังจากที่เข้าไปในห้อง อาซีฟก็รู้สึกตัวขึ้นมาพอดี แต่ก็ยังไม่สามารถพูดได้ เขาจึงเขียนข้อความถามมูซาว่านายมาทำอะไรที่นี่ หลังจากนั้นมูซาก็ฉีดโพแทสเซียมให้อาซีฟ แล้วก็เดินกลับไปโดยที่ไม่พูดอะไร ในขณะเดียวกันสีการก็เข้าไปรายงานตัวกับหัวหน้าคนใหม่ ซึ่งเธอก็มีชื่อว่าสโลนี และก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะรู้จักกันเป็นอย่างดี ซึ่งสีการก็ได้ถามถึงสามีของเธอ แต่เธอไม่ยอมบอกอะไร จากนั้นสีการก็ขอความร่วมมือให้สโลนีช่วยตามสืบหาตัวมือระเบิดที่เพิ่งมาถึงแคชเมียร์ในระหว่างนั้น JK ก็โทรมาแจ้งเรื่องใหญ่ ซึ่งก็คือเรื่องที่อาซิฟเสียชีวิตเนื่องจากหัวใจวายอย่างปริศนา สร้างความประหลาดใจให้หมอเป็นอย่างมาก เพราะเขาไม่มีอาการที่จะหัวใจวายได้เลย สีการจึงได้แนะนำให้รีบย้ายมูซาเข้าคุกโดยด่วน โดยในระหว่างที่รอย้ายตัว หน่วยท้าก็ต้องมาเฝ้าไม่ให้คลาดสายตาทางด้านซูชีหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ไปเริ่มงานวันแรก ซึ่งเธอก็ชอบมากๆ เพราะทางบริษัทให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดี แถมยังให้แล็ปท็อปมาใช้งานอีกด้วย และหลังจากเธอเลิกงานเธอก็พาลูกๆไปกินของอร่อยที่ห้าง แถมเธอยังไปช้อปปิ้งอย่างมีความสุข ซึ่งมันก็ทำให้ลูกๆประหลาดใจมาก เพราะแม่ของพวกเขาไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ในขณะเดียวกันสีการก็นำทีมออกตามหาตัวบาชา ผู้ก่อการร้ายตัวฉกาจแห่งแคว้นแคชเมียร์ ซึ่งเขาก็น่าจะมีส่วนในภารกิจซูฟิก้านี้ด้วย และในระหว่างปฏิบัติการ สีการก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับสโลนีเป็นการส่วนตัว และหลังจากที่คุยกันไปได้ไม่นาน อยู่ดีๆสีการก็พูดขึ้นมาว่า ผมขอโทษสำหรับทุกอย่างในอดีต แต่คุณก็ผิดเหมือนกันนะ สโลนีก็บอกว่าฉันไม่ได้ผิด คุณผิดทั้งหมดหลังจากนั้นทั้งสองก็เถียงกันไปมาแบบไม่มีใครยอมใคร จนสโลนีหัวเราะขึ้นมาแล้วก็พูดว่า ถ้าเราแต่งงานกันเราจะต้องฆ่ากันตายแน่ ไม่นานหลังจากนั้นทีมก็กลับมารายงานว่าไม่เจอใครอยู่เลย แต่ที่นี่ต้องเป็นแหล่งกบดานของพวกมันแน่นอน ในคืนนั้นสีการก็โทรไปหาลูกๆด้วยความคิดถึง แต่พอเขาได้รู้ว่าซูชีพาลูกไปเที่ยวและช้อปปิ้ง แทนที่สีการจะดีใจ แต่เขากลับเป็นกังวลเมื่อได้รู้ว่าซูชีเอาแต่ช้อปปิ้งเสื้อผ้าสวยๆอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งการที่อยู่ดีๆซูชีหันมารักสวยรักงามแบบนี้ มันก็คงไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ และเพื่อไม่ให้คิดฟุ้งซ่าน สีการจึงใช้เวลาทั้งคืนในการศึกษาข้อมูลของผู้ก่อการร้าย แต่หลังจากที่ศึกษาไปได้สักพัก สีการก็สงสัยว่าลูกศิษย์คนหนึ่งของเฟซันที่มีชื่อว่าอัลคาทิน อาจจะมีส่วนร่วมในภารกิจซูฟิกา เขาเลยลองค้นข้อมูลดูต่อ ปรากฏว่าอัลคาทินคนนี้เคยมีประวัติการโจมตีด้วยอาวุธเคมีครั้งใหญ่ อีกทั้งยังเป็นวิศวกรเคมีเหมือนกับมูซา สีการเลยลองเทียบใบหน้าของทั้งสองคนดู ปรากฏว่าตรงกันเกือบ 90% หรือก็คือจริงๆแล้วมูซาคืออัลคาทิน ลูกศิษย์ของเฟซัน และเขาก็คือคนที่ได้รับมอบหมายมาให้ทำภารกิจซูฟิกาตั้งแต่เมื่อ1 ปีที่แล้วหลังจากนั้นซีการก็รีบแจ้งเรื่องที่รู้มาให้ JK และหน่วยทาร์กรู้ แต่โทรศัพท์ของทีมที่เฝ้าอยู่ที่โรงพยาบาลก็ดันไม่มีสัญญาณ JK เลยต้องไปที่นั่นให้เร็วที่สุด แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้ว เพราะก่อนหน้านี้มูซาได้โทรนัดแนะให้ลูกน้องบุกเข้ามาช่วย ซึ่งมันก็คือตอนที่เขาบอกว่าจะโทรไปอวยพรวันเกิดให้แม่ในตอนนั้น ทางด้านคนร้ายก็ได้บุกไปจัดการยามเฝ้ากล้องวงจรปิดเป็นอันดับแรก จากนั้นก็ตามไปฆ่าคนของหน่วยทาร์กตายไป1คน แล้วบุกไปยิงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ขวางหน้า ไม่เว้นแม้แต่หมอและพยาบาลที่อยู่แถวนั้น ทางด้านมูซาก็เตรียมตัวรออยู่เป็นอย่างดี ทางด้านเจ้าหน้าที่หน่วยทาร์กที่เหลือ กว่าพวกเขาจะรู้ตัว คนร้ายก็หนีไปไกลแล้ว ยังดีที่หลังจากนั้นไม่นาน JK และพาชาก็ตามมาช่วย ทำให้คนร้ายต้องหนีลงไปทางบันไดหนีไฟ หลังจากที่ยิงไล่ล่ากันอยู่นาน พาชาก็ได้วิทยุสั่งการปิดล้อมรถตู้ของคนร้ายที่กำลังจะออกจากโรงพยาบาล แต่หลังจากนั้นไม่นาน JK ก็ได้รับแจ้งว่ามูซาไม่ได้อยู่ในรถตู้ หรือก็คือคนร้ายยังซ่อนตัวอยู่ในโรงพยาบาล ทันใดนั้นเอง พาชาก็ถูกยิงกราดจนเสียชีวิตคาที่ ส่วนมูซาก็ใช้จังหวะนี้แอบหนีไปอีกทาง ซึ่งเขาก็ได้ไปเจอพยาบาลหวานใจ โดยในตอนนี้เธอก็รู้แล้วว่ามูซาเป็นผู้ก่อการร้ายใจโหด เธอจึงพยายามร้องขอชีวิต แต่สุดท้ายแล้วมูซาก็ไม่สนใจ เนื่องจากที่ผ่านมามันไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็นแผนที่มูซาจะหลอกใช้เธอ ตัวอย่างตอนต่อไป ในที่สุดสีการก็เจอตัวซาจิต ซึ่งเขาก็ต้องเสี่ยงจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดเพื่อตามไล่ล่า แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจับซาจิตได้ สีการเลยมุ่งเป้าหมายไปที่เฟซัน ซึ่งเขาก็ได้วางแผนอันแยบยลในการจับตัวเฟซัน และสามารถดึงข้อมูลของภารกิจซูฟิก้ามาได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ